อุ้ยโดนแล้ว โดนแล้วครับ โอ้โห ใช้ได้เลย มับ จับหางอนครับผม
เฮ้ยได้บ่
ไม่ขาด โอเคครับก็สวัสดีพี่ๆนาๆปู่ย่าตายายทุกท่านด้วยนะครับ ก็หลังจากเลิกงานก็ปกติแล้วเมื่อคลิปก่อนนั่นนะผมว่าเอ่อที่ผมบอกว่าผมจะมาซ้ำหมายเดิมนะครับพอดีขี่รถมาเมื่อกี้ครับเขากำลังเกี่ยวข้าวเลยเมื่อกี้โอ้โหเซ็งเลยครับตรงนั้นอ่ะ ก็เลยมาเจอหมายนี้เขาก็เกี่ยวแล้วแหละแต่ว่า ไม่รู้ว่าหนูมันจะเจอฟลุกเหมือนตอนนั้นหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ บ่วงก็เหมือนเดิมครับดูเหมือนเยอะเหมือนใหญ่นะครับแต่จริงๆแล้ว มันใหญ่เพราะว่าใส่ไม้มานะครับเอาหลุดแล้ว ไอ้ รอบก่อนไม่ได้ใส่ไม้มานะครับเดินหากันโอลหมาดเลยครับโอ้โหวุ่นวายเลยรอบนี้ใส่ไม้มาเรียบร้อยครับ พอละพอใส่ไม้มา ไอ้ที่เราจะไปซ้ำเขาเกี่ยวข้าวโอ้โหเซ็งเลยครับ ก็เลยมาหาไม้ใหม่ครับ ก็ไม่รู้ว่าจะหมานไหมนะครับไม่เน้น ว่าจะได้เยอะนะครับ ก็ไม่เยอะก็น้อยมีแค่นั้นนะครับจะหมานไม่หมานก็ของมันอยู่ในนาเหมือนเดิมนะครับเราไม่มีทางรู้เลยนะ ก็ได้เล็กได้น้อยก็ถือว่าได้ก็โอเคครับพอได้กับข้าวไปเดี๋ยววันนี้ก็เริ่มเย็นแล้วครับ เดี๋ยวไปใส่หนูกันไม่พูดมากครับไป ใครมาวางระเบิดไว้ตรงนี้ <laughs> โอ้ยอย่างหมาน โอ้ นี่นี่เห็นไหมครับเจอระเบิดแล้วหมานเลยนี่ คุยครับ โอ้โห สวยๆเลยครับ นี่อันนี้หนูพุกแน่นอน เหมือนเมื่อวานนะครับหนูพุกได้มามีตัวจิ๋วเลย นี่ นี่ดูคุยฝั่งนี้ครับ โอ้โหใหม่ๆเลยนะ แบบนี้ แบบนี้ผมบอกได้เลยว่า บันเทิงแน่นอนครับผม อืมใส่ไม้แรกเลยครับ ใส่ก้อน นี่ โอ้ฟลุกมากเลย บ่วงเหมือนเดิมครับ เพิ่มเติมคือ มีหมาย วันนั้นหากันโอ้โห หากันวุ่นวายเลยวันนั้น นี่ รูก็ไม่ต้องใหญ่มากเท่าที่ผมบอกวันนั้นครับ เท่า เอ่อ เห็นไหมเนาะเท่าขวดเอ่อคาราบาวแค่นี้พอครับ หัวหนูจะประมาณนั้นน่ะหมานไผ่หมานมันครับผม นี่ นี่เสร็จแล้วครับ พร้อมปะทะครับผมใส่เลย ไม่ให้มันหนีได้นะครับ นี่พอเราได้ช่องแคบๆแล้วก็ปักไปเลยนะครับ นี่ความสูงจากพื้นดินประมาณหนึ่ง หนึ่งหนึ่งเซนครับ หนึ่งเซนกว่าๆนะครับ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวรอชมครับผม ไปดูต่อไปครับเดินสายเรื่อยๆ สุดท้ายก็ มาที่เดิมครับ นี่ รถเกี่ยวข้าวอยู่นะครับ ตรงนั้นเจอขุยเดียวนะครับก็เลย ไม่มีทางเลือกเลยกลับมาคืนครับ เดี๋ยวไปดูหลังรถเกี่ยวฝั่งนั้นด้วยนะครับฝั่งเพราะว่าฝั่งนั้นก็ข้าวก็สุกแล้วแต่ว่า เขายังไม่ได้เกี่ยวนะเขาเกี่ยวเฉพาะบริเวณนี้นะครับ เดี๋ยว เซ็งเลย ถ้าฝั่งนั้นไม่มีก็ ยับเลยนะ ไม่รู้จะไปทางไหนละเย็นแล้วเนี่ย เดินไหม ไปที่เดิมๆครับ เล่นหน้ารูเลยเนี่ย
ដាក់ពីផ្លោđược
อืม
ដាក់នេះមួយ
เออ
được
เออ แค่นี้พอ สุดท้ายก็มาที่เดิมจนได้ แต่ผมคิดว่า ฝั่งนู้นที่ยังไม่ได้เกี่ยวน่าจะมีอยู่นะ เดี๋ยวก็ต้องตาม ดูกันเรื่อยๆครับ เพราะว่าบ่วงเหลืออย่างเยอะเพิ่งใส่บ่วงได้ สี่ห้าอันเองครับ เหลืออีกเพียบเลยบ่วงสามสิบอัน ใส่ได้ห้าอันเหลืออยู่ยี่สิบห้า อู้อุ้ย ปักลงไปเลยครับ หาทางที่มันแบบแคบที่สุดนะครับคือเวลาหนูเดินมาเนี่ยมันมันหลบไม่ได้นะครับ มันเลี่ยงไม่ได้ นี่ หา ตรงไหนที่มันแคบๆแต่ถ้าตรงไหนที่มันแบบ แบบทางแบบกว้างๆนะครับก็ตรงนั้นเลี่ยงเลี่ยงได้เลี่ยงนะครับหาทางที่มันแบบนี่อยู่ประมาณนี้เลยล็อกเป้า เดินมาโดนแน่นอนครับนะ ไป เดี๋ยวไปดูฝั่งนั้นดีกว่าครับ ฝั่งข้าวที่เขายังไม่ได้เกี่ยว เดี๋ยวมันจะค่ำก่อนไป โอ้โห ดูคุยครับ เบลอเลย แต่เขาเกี่ยวข้าวไปก่อน ไม่เป็นไรใส่ตามสภาพครับเย็นแล้ว หลังจากที่เดินมาสามกิโลครับ เจอทางครั้งแรกครับ แต่ยังหาขุยหนูไม่เจอเลยนะ เจอแค่ทางก็เอาแล้วครับ เปอร์เซ็นต์หนูวิ่งข้ามทางข้ามคันนาเนี่ย เปอร์เซ็นต์ได้ตัวใหญ่สูงมากครับ แต่ก็ไม่แน่ไม่นอนครับแล้วแต่จังหวะ บางทีก็หนูเล็กบางทีก็หนูใหญ่แต่ จะเล็กจะใหญ่ก็ช่างครับขอแค่มันโดนก็พอ บ่วงด้องแดงเนี่ย ใส่ง่ายครับใส่ง่ายแล้วก็ทำไม่ยากนะต้นทุนก็ไม่มีอะไร แค่ท่อ พี วี ซี แค่อย่างเดียวนะครับส่วนยางในรถก็หาได้ทั่วไปกับลวดแค่ม้วนละยี่สิบกว่าบาทนะครับผมใช้เป็นเบอร์สิบเอ็ดนะ ก็ใส่นะครับ อู้ทุกคนเอาเถอะวะ นี่ นี่พี่ๆนะนะดูนี่ครับ เห็นไหมครับเวลาผมใส่เนี่ย เอ่อผมจะหาทางที่มันแคบที่สุดนะเท่าที่จะแคบได้นะครับเพื่อบีบบังคับไม่ให้หนูมันเอ่อออกจากจากพื้นบริเวณที่เราใส่บ่วงนะครับพอเราได้จะเอ่อเออ พอเราได้ที่แล้วครับ ใส่ไปเลย แบบนี้โอ้โหพลาดยากครับผมบอกเลย เรียบร้อยครับนี่แล้วก็ปิดไว้เหมือนเดิมนะครับ แบบนี้ถ้าเราใส่แบบแคบๆพลาดยากโอกาสพลาดยากมากนะ หาต่อครับผม โอ้ บ่วงสามสิบหลังครับอันนี้หลังสุดท้าย ผมเดินสามสิบหลังเนี่ยถ้าตีเป็นกิโลน่าจะ น่าจะมี เป็นห้าหกเจ็ดกิโลได้นะเดินโอ้โหแบบ สุดๆมากวันนี้ หลังสุดท้ายครับ แบบมืดๆเลย โอ้ย วันนี้ ต้องบอกว่า เดินทางไกลมากนะครับใส่บ่วงสามสิบหลังบ่วงแรกจุดแรกที่เห็นขุยครับอยู่นู่น ใส่ได้แค่สี่หลังแล้วก็ขับรถมานี่ มาตรงที่เขาเกี่ยวข้าวนะครับตรงที่ผมว่าผมจะมาซ้ำ พอดีมาเขาเกี่ยวข้าวเกี่ยวทั้งหมดเลยนะครับทีนี้พอมาหนูก็ยังพอมีให้ใส่อยู่นะแต่ว่า รถมันเหยียบ คันนาข้างๆอะครับเหยียบ หญ้าเหยียบอะไรเละตุ้มเป๊ะไปหมดเลยแต่ก็ ก็หาใส่ใส่ให้มันหมดบ่วงนะครับก็ ส่วนกลางคืนก็ มันจะหมานไหมมันจะได้ตัวไหมไม่รู้นะครับเดี๋ยวต้องรอชมแต่ผมคิดว่า น่าจะพอมีแต้มสักตัวสองตัวนะครับ ตอนนี้ก็ตะวันตกเขาแล้วครับมืดแล้ว ก็ขอตัวกลับบ้านก่อนเดี๋ยวสองทุ่มเดี๋ยวเจอกันครับผมบันเทิงแน่นอน ตอนนี้ก็เป็นเวลา เอ่อเดี๋ยวดูก่อนครับผม สองทุ่มครึ่งครับ พอดีคลิปก่อนเนี่ย เจอลูกมันครับหนึ่งน่ารักวันนี้เจอสองน่ารักครับ เสียงก็จะเยิ้มเยิ้มหน่อยนะครับตาก็จะหวานหน่อยนี่เป็นไงครับ ไปเดี๋ยวไปดูหนูกันครับแต่ว่าวันนี้ นี่ เป็นไงครับ อัพไซส์ถังครับผม เออวันก่อนสีขาววันนี้ สีน้ำเงินแต่ใหญ่กว่าเดิมครับแต่ไม้วันนี้ก็ไม่เท่าวันก่อนหรอกแต่ก็อยากได้ ผมชอบของใหญ่ครับไปไปดูกัน แบตผมหมดด้วย ตรงนี้ ผมใส่ไว้แค่หนึ่งหลังเองนะเดี๋ยวค่อยดูกันครับว่าจะเดินไหม
สี่เมตรละ ไง
เฮ้ย มันต้องมีสักตัวสิ เงียบกิ๊บ ยังไม่เดินเลย สงสัยจะได้ หิ้วถังเปล่าแล้ว <laughs> โอ้โห เฮ้ยบ่วงหาย นี่ นี่ นี่เป็นไงครับผมนี่ โอ้ยเรียบร้อย โอ้โหตัวเบลอเลยดูครับ นี่ โอ้โห บอกแล้วครับว่ามันต้องโดน นี่ ดูไซส์ครับ โอ้โหใสดูไซส์ครับ เบลอเลย รู้ไหมว่าทำไมถึงได้ไซส์ใหญ่ครับ เพราะว่า เรามีครุใหญ่ครับผม <laughs> นี่ ของแท้ครับผม นี่ เดี๋ยวจะแกะให้ดูชัดๆเลยครับ ว่ามันใหญ่จริงไหม โอ้โห ดูตัวครับ แมวหรือหนูครับเนี่ย โอ้ แต่ว่าเขา ตายแล้วนะเพราะว่าเขาพัน เรามัวแต่จวดครับ หมดสองน่ารักเตลิดนิดนึง ก็เลย มาดูหนูช้าหน่อยนะครับแต่ก็ยังพอมีแต้มนะ โอ้ยังหมาน อย่างน้อยก็ไม่ได้กลับบ้านมือเปล่าแล้วครับนี่ ใสครับดูไซ ดูนะโอ้โห เฮ้ยโดนอีกหรือเปล่า นี่ สุดยอดจริงๆครับนะนะ ตัวเดียวก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้ววันนี้เพราะว่าหมายเป็นหมายที่เขาเพิ่งเกี่ยวข้าวใหม่เนาะมันก็เลยเอ่อ หาหนูค่อนข้างจะยากครับเพราะว่ามันมีไอ้รถเกี่ยวแล้วมันจะมีฟางอะครับไปกบทุกอย่างเลยนะครับ แล้ววันนี้ก็เราก็เอาตัวรอดมาได้ครับนี่ รอดูแต้มต่อไปครับผมเอาตัวรอดแล้วเพราะว่า เรามีครุใหญ่ครับผมโอเค อันนี้ก็ เอ่อเหลือกี่บวกสามบวง
สามบวง
สามบวงสุดท้ายแล้วนะ เพิ่งได้อยู่ตัวเดียวครับก็ไม่เป็นไรขอแค่ตัวใหญ่นี่เพราะว่าเรามี ถังใหญ่นี่ เป็นไงโอ้โห ไอ้ตัวไหนเนาะ อุ้ยโดนแล้ว โดนแล้วครับ โอ้โห ใช้ได้เลย มับ จับหางอนครับผม
เฮ้ยได้บ่
ไม่ขาด
จี
นี่ เป็นไง เอา เฮ้ยอย่าดิ้นเยอะดิเดี๋ยวขาด นี่เต็มคาราเบล ยังยืด เดี๋ยวใจเย็นหน่อยหนู นี่ เป็นไงครับพี่น้อง ดูตัวครับ โอ้โหตัวเบลอ ผมบอกแล้วนะว่า เนี่ยใส่บ่วงใส่ธงใหม่ ไม้เนี่ยมันยังไงมันต้องโดนแต่ว่ามันอาจจะจะออกช้าหน่อย อันนี้เป็นเวลาสองทุ่มผมมาสองทุ่มครึ่ง หนูยังไม่ค่อยจะจะเดินเลยนะ เดี๋ยวเช้าเช้าจะมีตัวอีกไหมครับเดี๋ยวรอชมอีกนะเดี๋ยวตัวนี้ขอเก็บก่อนครับผมครับ โอเคครับ ค่ำคืนนี้ ก็ มาดูหนูช้าหน่อยมีตัวหนึ่งที่โดนแล้วพันแล้วก็ตายเลยนะครับพอดีกำลังติดสาวอยู่ ติดสาวไม่ใช่ติดสาวนะครับติดสาว เมื่อวานเมื่อวานก่อนที่ลงคลิปแรกไปโดนหนึ่งน่ารักครับ คลิปนี้โดนสองน่ารัก <laughs> ก็เลยมาดูหนูช้าหน่อยนะครับแต่ผลงานครับ ผลงานครุใหญ่นี่ถังใหญ่ เล่นของใหญ่ใจต้องนิ่งครับ นี่ นี่ดูครับผม โอ้ คักขนาดเอ้ย ไทยอีสานเขาก็เอื้อนว่า หมานอีหลีครับผมหมานคักคักเอ้ย ถ้าเขมรก็ถ้าภาษาเขมรภาษาพื้นบ้านเขาเรียกว่า สวะจะนำอืมนี่ค่ำคืนนี้ ฝากไว้ครับสองตัวเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อยดูกันนะครับ โอเคคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ กุนไนท์ครับผม ตอนนี้ก็ เช้าแล้วนะครับเป็นเวลาหกโมงนะครับที่ตื่นสายนิดหน่อยครับเมื่อคืนก็ สองน่ารัก กินข้าวแซ่บเลยครับเมื่อคืนเช้ามาก็บรรยากาศสดใสเหมือนเดิมครับกลางทุ่งนะครับก็เดี๋ยวมาดูมามามาลองชมกันว่า ไม้ ไม้ห้ากิโลครับเดินห้ากิโล <laughs> จะมีตอนเช้าเนี่ยจะมีแต้มมีตัวให้ชมกันบ้างไหมนะครับ ก็เช้าเช้าไปครับผมลุยกันกับถังใหญ่ๆครับ เก็บบ่วงได้ เจ็ดแปดหลังแล้วครับยังไม่มีผลงานให้พี่ๆนาๆได้ชมกันเลย สงสัยเช้านี้จะ สงสัยเช้านี้จะแห้วหรือเปล่าก็ไม่รู้เหลืออีกหลายหลังนะ ประมาณอีกยี่สิบกว่าหลังครับ เพราะว่าหนูเมื่อคืนออกดึกมากนะครับเพราะว่ารถเกี่ยวเนี่ยมันเกี่ยวแล้วมัน เอ่อน่าจะ น่าจะตื่นรถเกี่ยวครับ มันก็เลยออกดึก ขนาดสองทุ่มครึ่งแล้วยัง ออกแค่สองตัวเองนะเมื่อคืนเนี่ยไม่มีชนบ่วงเลยนะ ก็เลยรอดูรอลุ้นเอ่อตอนเช้าครับเผื่อประมาณสักห้าทุ่มเที่ยงคืนมันจะออกอีกนะ เดี๋ยวเราตามชมมันครับผม แต่ตอนนี้ไปแล้วแปดหลัง เงียบกริบไม่มีอะไรเลย ไปตามชมต่อไปครับ ตรงไหนวะเนี่ย เฮ้ยบ่วงล้มบ่วงล้ม เอ้า เรียบร้อย ล้มแต่บ่วงหนูหาย อืม โอ้ยกัดยางขาดครับ นี่ กัดขาดเรียบร้อยเลย ตัวนี้ คุยใหญ่ด้วยนะตัวเนี้ยโอ้โหดูครับ พันพันเละตุ้มเป๊ะหมดเลยตรงเนี้ย โอ้โห หนูยิ่งหายากๆอยู่พลาดจนได้ ก็ ไม่เป็นไรแล้วเนาะมันมันมันก็มีพลาดกันบ้างครับได้บ้างหลุดบ้างนะครับ ถ้าเราเอาทั้งหมดอ่ะมันจะมันจะบาปครับ <laughs> เราเออนักล่าสายบุญครับได้บ้างหลุดบ้างเป็นเรื่องปกติครับผมไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ ไปดูแต้มต่อไปครับ หา โอ้ยเซ็งเลยอะไรวะ เช้าๆครับบรรยากาศดีมากเลยนะ สุดยอดมาก บรรยากาศนี่แบบ สดชื่นนะครับ มันไม่มีหมอกควันเนาะกลิ่นไอของ ของข้าวที่เขาเกี่ยวใหม่ๆครับหอมเลย สดชื่นมาก
ก็กี่เฮาถ้าร่วงข้าวไว้เนาะ
เห็นไหมครับ รวงข้าวมันดีอยู่แล้วครับเมื่อคืนซัดไปสองเลยครับโอ้โห มาดูหลังสุดท้ายครับ ตรงนี้ มีแค่สามหลังสุดท้ายนะถ้าได้ก็ได้ถ้าไม่ได้ก็ ก็ไม่เป็นไร หลังแรกครับผม เรียบร้อย หลังที่สองอยู่ไหนนี่เรียบร้อย คือเก่า ยังไม่เดินเลย ดูหลังที่สามครับ หลังสุดท้าย เรียบร้อย โอ้โห แห้วครับตอนเช้าหนูไม่เดินเลย นี่ครับนี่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  หมายที่คนอื่นเขาใส่แล้วนะครับ เขาจะทำแบบนี้ไว้นะครับ ทำเป็นหมายไว้ พอดีคิดว่าเรามามาเจอหมายนี้ก่อนเขาแล้วนะสุดท้าย มา เขาเจอก่อนเราครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะก็ใครหาก่อนได้ก่อนใครมาหลังก็ ก็ตามคิวเนาะได้บ้างไม่ได้บ้างเป็นเรื่องปกติครับ <laughs> อุ้ย เช้านี้ก็สรุปผลงานก็ตรงนั้นขาด ก็เลยแห้วไปครับเช้านี้แต่เมื่อคืนได้สองตัวนะ เอ่อ ผมเชื่อว่า เอ่อพี่ๆนะนะดูคลิปผมเนาะก็คน ต่างจังหวัดเหมือนกันนะครับ ก็เห็นคลิปผมเนี่ยไม่ต้องไปซีเรียสนะครับคือดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรเลย เอ่อหากินแบบบ้านนอกคอกนานะครับชีวิตวัยเด็กก็จะเป็นแบบนี้นะครับแต่ว่า คนที่ไม่มีโอกาสได้ทำเหมือนผมนะครับคือมาอยู่บ้านแล้วก็มา ใส่เบ็ดใส่หาหนูตกปลาอะไรพวกนี้ครับ ก็อย่าไปซีเรียสมันดูคลิปผมดูให้มันดูให้สนุกนะครับ เอ่อจิบเบียร์เบาๆครับดูคลิปผมไปด้วยกินข้าวไปด้วยสุดยอดมากๆครับนะยังไงก็ฝากกดติดตาม เดี๋ยวสู่ผลงานก่อนครับผม นี่ หนูหรือแมวครับ หนูหรือแมวครับหมายห้ากิโลครับเดินห้ากิโลนะไม่ใช่หนูห้ากิโลเดินห้ากิโลครับ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนะครับ นี่ ตัวนี้เดนนกนะครับกินหัวขาดแล้วเดี๋ยวไม่ให้ดูครับเดี๋ยวมัน อันตรายเดี๋ยวช่องจะอันตรายนะครับตัวนี้ได้เพราะนกครับนกกินค้างไว้แต่ตัวนี้ฝีมือเราเลยสุดยอดมากๆครับผมนะ เท่านี้ครับผมฝากกดติดตามช่างเดิ๊บคืนหมานด้วยครับสวัสดีครับผม คุยคุยดูดู
เฮ้ยดู
ได้ดูวะ ได้เอา ได้ กัดขากัดยางได้เอามือ โอ้ยเธอ โอ้ยพลาด ตีไอ อยู่สมัยเดิมใช่ไหม
ทำไมโอ้ยไอ้ทายมาปีหน่อยเอง
เนี่ย
โน่เขาเชียงดิ บะลบโจลดินะ
ถ้าทำไมเลย ตัวย้อนเลย
เอ๊ะไม่ใช่ทำไมทำไมทายทำไมไอ้ทายมาเฮ้ย
พลิกมือไปลืมไปพลิก
อ่า